สวัสดีค่ะ ในภาคเรียนที่สองนะคะ นักเรียนพบกันใหม่ในภาคเรียนที่สอง ภาคเรียนที่สองนี้นะคะ ที่เราจะพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องเศษส่วน นะคะ จะเอาไปใช้ในระดับป ห้า ป หก แล้วก็มัธยมค่อนข้างเยอะนะคะ นักเรียนทำความเข้าใจนะคะ ตั้งใจทำความเข้าใจไม่ยากนะคะ ไม่ยาก มาดูเลยนะคะ เศษส่วน เรื่องเศษส่วน เศษส่วนหมายถึงอะไร ก็หมายถึงจำนวนที่มันไม่เต็มหนึ่ง ไม่เต็มหนึ่งหรือไม่ถึงหนึ่งนะคะ ซึ่งเศษส่วนนี้มีทั้งหมดสามชนิดนะคะ คือเอาอ่านไปพร้อมกับ teacher แล้วก็ทำความเข้าใจไปเลยนะคะ หนึ่ง เศษส่วนแท้ เช่น เศษหนึ่งส่วนสอง เศษสามส่วนห้า เศษเจ็ดส่วนเก้า นะคะ ข้อสังเกตของเศษส่วนแท้ก็คือ ตัวเศษนี่จะน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ และไม่สามารถที่จะหารตัด ด้วยสูตรคูณแม่ใดๆได้ลงตัวได้ทั้งเศษและส่วน นะคะ ตรงนี้คือเศษส่วนแท้ และเดี๋ยว teacher จะบอกเทคนิคการดูเศษส่วนแท้จะดูยังไง ว่าจะต้องหารตัดได้อีกไหม นะคะ จำเลยนะ ข้อสองค่ะเรื่องเศษเกิน เศษเกินหมายถึง ข้างบนเราเรียกตัวเศษนะคะ ล่างเรียกตัวส่วน ข้างบนเรียกตัวเศษ เอาตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ teacher ลืมบอกตรงนี้ ข้างบนนี่เรียกตัวเศษ ข้างล่างเรียกตัวส่วน บนเรียกตัวเศษ หรือพูดสั้นๆว่าเศษ ล่างเรียกตัวส่วน หรือพูดสั้นๆว่าส่วน หรือพูดสั้นๆว่าเศษส่วนนะคะ เศษเกินก็คือจะมีตัวบนก็คือตัวเศษ จะมากกว่าตัวส่วน ตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วน เช่นเศษสามส่วนสอง สามเนี่ยจะมากกว่าสอง เราจะไม่พูดยาวๆว่าสามมากกว่าสอง นะคะ เราจะพูดสั้นๆว่า เศษเกิน ก็คือสามนั้นมันเกินสอง เกินไปเท่าไหร่เกินไปหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ นะคะ เราพูดว่าพูดสั้นๆว่า เราจะพูดสั้นๆว่าเศษเกิน เราไม่พูดยาวๆว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนจริงๆ แล้วมันคือตัวเดียวกันนะคะ ทำความเข้าใจก่อนนะคะ เศษเศษห้าส่วนสาม เห็นไหมคะ ห้า มากกว่าสาม ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราจะไม่พูดว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราพูดว่าเศษเกิน เห็นไหมคะ สั้นเนาะ เศษเกิน ต่อไป เศษเก้าส่วนเจ็ด เศษเก้าส่วนเจ็ด ตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วน เก้ามากกว่าเจ็ด เห็นไหมคะ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราไม่พูดยาวๆว่า ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราพูดว่าตัว เราพูดว่าเศษเกินค่ะเพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ เออมีข้อที่ตกลงกันว่าถ้ามันเป็นเศษเกินนักเรียนที่มันเป็นเศษเกินถ้ามันเท่ากันนะคะ ตัวเศษเท่ากันกับตัวส่วนหรือว่ามันมากกว่าตัวส่วนเราให้มันอยู่ในเรื่องของเศษเกิน นะคะ เศษส่วนเท่ากันหรือเศษมากกว่าส่วน ให้เราเป็นข้อตกลงว่ามันคือเศษเกินนะคะต้องจำเลยเนาะ ต่อไปข้อที่สาม เรื่องเศษส่วนจำนวนคละ teacher อ่านเต็มเลยเนาะ อ่านว่าเศษส่วนจำนวนคละ เช่น จำนวนเต็มหนึ่งถ้าพูดให้เต็มนะคะจำนวนเต็มหนึ่งเศษสี่ส่วนห้า จำนวนเต็มหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าหรือจำนวนเต็มสองเศษสามส่วน เจ็ด มันก็คือเป็นจำนวนที่เขียนในรูปรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแท้อย่างเช่นจำนวนเต็มหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าจำนวนนับก็คือจำนวนหนึ่งเศษส่วนแท้ก็คือเศษสี่ส่วนห้าเพราะฉะนั้นเศษส่วนจำนวนคละหรือจำนวนคละมันก็คือนะคะมันก็คือ จำนวนเต็มนะคะบวกกับเศษและส่วนนั่นเอง นะคะหรืออยู่ในรูปของจำนวนนับ แล้วก็เศษเป็นเศษส่วนแท้โอเคไหมคะสองเศษสามส่วนเจ็ด สองเป็นจำนวนนับเศษสามส่วนเจ็ดเป็นเศษส่วนแท้ นะคะจริงๆแล้วมันอยู่ในรูปของการบวกเดี๋ยว teacher ไปสอนใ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 นแบบฝึกหัดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ สองเศษสามส่วนเจ็ดนะคะเป็น ที่เขียนเป็นรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้ก็คือไม่สามารถที่จะนำสูตรคูณแม่ใดๆมาหารได้ทั้งเศษและส่วนนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องมีจำอีกเนาะเพราะฉะนั้นจำตัวนี้ไปก่อนจำเศษส่วนมีสามชนิดนะคะคือหนึ่งเศษส่วนแท้ สองเศษเกิน สามเศษส่วนจำนวนคละหรือบางทีเขาเรียกย่อๆสั้นๆว่าจำนวนคละโอเคนะคะ โอเคนะคะ อ่านักเรียนนะคะมาดูจำนวนคณิตคิดสนุกนะคะมีทั้งหมดหกข้อเหมือนเดิมแต่ teacher มีรูปอยู่สี่รูปดูตามแล้วกัน ดูตาม teacher ทำให้ดูเนาะจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ที่ที่ teacher บอกตัวนี้นะคะ ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งรูป ถ้าพื้นที่พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งรูป teacher จะใส่ตัวส่วน นะคะหนึ่งรูปนี้ถ้าใส่ตัวส่วนข้างบนคือตัวเศษเนาะข้างล่างคือตัวส่วน จะใส่ตัวส่วนเป็นหนึ่งอ่าเริ่มให้เริ่มให้หลักเนาะ จำนวนเต็มทุกจำนวนมีตัวส่วนเป็นหนึ่ง จำนวนเต็มทุกจำนวนมีตัวส่วนเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นในรูปใหญ่หนึ่งรูปนี้หนึ่งรูปตัวเศษหนึ่งส่วนเป็นหนึ่งโอเคไหมคะ ถ้าเป็นสองก็เป็นสองส่วนหนึ่งถ้าเป็นสามก็เป็นสามส่วนหนึ่งถ้าเป็นสี่ก็สี่ส่วนหนึ่งห้าก็เป็นห้าส่วนหนึ่งโอเคไหมคะจำนวนเต็มหรือจำนวนนับทุกจำนวนมีตัวส่วนเป็นหนึ่งนะเริ่มจำนะคะ ต่อไปในรูปที่สอง teacher จะค่อยๆเลื่อนตรงนี้เนาะ รูปที่สองดู อ่าดูเป็นเศษส่วนเท่าไหร่เอาละมาดูสิ จากจำนวนเต็มที่เท่ากับรูปบนเห็นไหมคะ จากจำนวนเต็มที่เท่ากับรูปบน teacher แบ่งครึ่ง เห็นไหมคะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนักเรียน แบ่งเป็นกี่ส่วนคะ ส่วนตรงนี้ที่ไม่ได้แรงเงาไม่ได้ขีดเส้นลายๆตรงนี้มันคือหนึ่งส่วนตรงนี้อีกหนึ่งส่วนถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคะ teacher แบ่งในข้อนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนคะ แบ่งเป็น แบ่งเป็นเท่าไหร่คะสองส่วนเอาล่ะ teacher เขียนเลขสองเนาะเริ่มดูนะ ตัวส่วน ตัวส่วนได้มาจากไหนได้จากการแบ่งภาพแบ่งรูปภาพออกไป นะคะว่าเป็นกี่ส่วนถ้าแบ่งสองก็เป็นสองส่วนถ้าแบ่งสามก็เป็นสามส่วนถ้าแบ่งสี่ก็เป็นสี่ส่วนถ้าแบ่งห้าก็เป็นห้าส่วนในที่นี้teacher แบ่งไว้สองส่วนเพราะฉะนั้นก็เขียนเป็นสอง ต่อไปส่วนที่แลเงาหรือทำเป็นเส้นลายๆขีดเส้นมากี่ส่วน กี่ส่วนคะ กี่ส่วนคะจากในสองส่วนเขียนไปทำเป็นเส้นลายๆกี่ส่วนคะ อ้าวหนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นเศษส่วนที่แรงเงาตรงนี้มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองในสองส่วนแรงเงาไปหนึ่งส่วนส่วนบนตัวเศษก็คือส่วนที่แรงเงาเริ่มจำนะคะ ตัวเศษคือส่วนที่แรงเงา ต่อไปในข้อที่สาม เจอขยับขยับไปเรื่อยๆเนาะทำความเข้าใจไปอ้าวข้อที่สาม ข้อที่สามนักเรียนดู อ้าวนับซินับพร้อม teacher ซิว่าในรูปที่เท่าๆกัน teacher แบ่งเป็นกี่ส่วนนับไปค่ะหนึ่ง สอง สามเท่าไหร่คะสี่นับค่ะหนึ่ง สอง สามสี่เพราะฉะนั้น teacher แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ เมื่อแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้ว ด้านล่างเป็น ส่วนที่เราแบ่งนะคะแบ่งเป็นกี่ส่วน แบ่งเป็นสี่ส่วนก็เขียนเลขสี่ต่อไปส่วนที่แรงเงาดูสิที่แรงเงาหรือขีดเส้นลายๆกี่ส่วนคะ หนึ่งส่วน หนึ่งในสี่ส่วนเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ เอานักเรียนเริ่มจำนะคะเศษคือส่วนที่เราแรงเงา หรือระบายสีนะคะหรือทำเป็นเส้นลายๆ เศษ คือตัวที่เราแรงเงาหรือทำเป็นเส้นลายๆหรือส่วนที่เราระบายสีตัวส่วนก็คือจำนวนเต็มทั้งหมด ตัวส่วนคือจำนวนเต็มทั้งหมดว่าแบ่งเป็นกี่ส่วน ต่อไปข้อที่สี่ ดูนะคะข้อที่สี่ อ้าวมานับพร้อม teacher เลยดูสิแบ่งเป็นกี่ส่วนไปส่วนนี่มีข้อแม้ส่วนนะคะต้องแบ่งให้เท่าๆกันเนาะ อ้าวไปนับค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกี่ส่วนคะไปนับอีกรอบนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาละตัวส่วน ตัวส่วนเราเขียนข้างล่างเนาะแปดส่วนเอาเขียนตรงนี้แปดส่วน ต่อไปตัวเศษคือส่วนที่แรงเงาหรือส่วนที่ระบายสี หรือส่วนที่ขีดเส้นลายๆกี่ส่วนคะ หนึ่งส่วน เพราะฉะนั้นเขียนเป็นเศษหนึ่งส่วนแปด นักเรียนต่อข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า teacher ถามจากรูปเนาะ จากรูปข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ teacher ถามว่า จำนวนไหนที่มีจำนวนมากที่สุดเห็นไหมคะ นะดูตามเลยนะ teacher จะเลื่อนรูปภาพให้นะคะ รูปที่หนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ยหนึ่งส่วนหนึ่ง ข้อส่วนข้อที่สองหนึ่งส่วนสอง ดูตามนะคะ ส่วนข้อที่สามหนึ่งส่วนสี่มองเห็นไหมคะ และข้อที่สี่ก็คือหนึ่งส่วนแปด teacher ถามว่าจำนวนไหนมากที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยแล้วเนาะคิดเนาะ นะคะคิดทำความเข้าใจอ้าวเฉลยแล้วเนาะเพื่อความเข้าใจมากที่สุดก็คือ มากที่สุดก็คือรูปที่หนึ่งนะคะก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งคือเต็มพื้นที่เห็นไหมคะ เต็มพื้นที่อ้าวต่อไปข้อที่หกสุดท้าย สุดท้ายที่เชื่อถามว่าจากเหมือนเดิมอะค่ะจากข้อหนึ่งรูปที่หนึ่งถึงรูปที่สี่จำนวนไหนน้อยที่สุด อ่าดูดีอีกรอบเนาะ จำนวนไหนน้อยที่สุดอ่ามาหนึ่งส่วนหนึ่งเห็นไหมคะ teacher จะค่อยๆเลื่อนรูปให้ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็หนึ่งส่วนแปด เห็นไหมคะจำนวนไหนน้อยที่สุดนะเห็นไหมมันเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบรูปภาพเห็นได้ชัดเจนเนาะ เพื่อความเข้าใจนะเปรียบเทียบรูปภาพให้เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นอ้าว ตอบยังคะ น้อยที่สุดก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ น้อยที่สุดก็คือหนึ่งส่วนแปดนะคะยิ่งตัวเลขด้านล่างตัวส่วนนะคะแบ่งหลายๆส่วนเห็นไหมคะ ตัวส่วนแบ่งเป็นหลายๆส่วนนะคะส่วนของเขาจะยิ่งลดลง เห็นไหมคะมันเป็นตัวเศษเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันหมดตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่มันเป็นเลขหนึ่งทั้งหมดเท่ากันเป็นเลขหนึ่งเท่ากันแต่พอตัวส่วนปุ๊บตัวส่วนยิ่งตัวเลขมากนะคะส่วนที่แบ่งมันจะยิ่ง น้อยลง ส่วนที่แบ่งจะยิ่งน้อยลงนะคะอ้าว เริ่มให้จำนะคะตัวบนเป็นตัวเศษ ตัวล่างเป็นตัวส่วน ในรูปภาพนักเรียนจะแบ่งเป็นกี่ส่วนดูตัวส่วนเป็นหลัก ในรูปภาพจะแบ่งเป็นกี่ส่วนให้ ดูตัวส่วนเป็นหลัก ถ้าแบ่งเป็นสองนักเรียนก็แบ่งเป็นสองส่วน ถ้าแบ่งเป็นสี่นักเรียนก็แบ่งเป็นสี่ส่วน ถ้าแบ่งเป็นแปดนักเรียนก็แบ่งเป็นแปดส่วน ถ้าแบ่งเป็นสิบหกนักเรียนก็แบ่งเป็นสิบหกส่วนโอเคไหมคะ ส่วนตัวเศษนั้นตัวเศษก็คือตัวที่เรา ระบายสีหรือที่แลเงานะคะจำนะ จำนะโอเคนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปทำแบบฝึกหัดกันเนาะโอเคนะคะ เรียนมาดูแบบฝึกฝึกในเรื่องเศษส่วนตรงนี้นะคะ teacher จะให้เรื่อง การวาดรูประบายสีฝึกวาดรูประบายสีเรื่องเศษ และส่วน ยังย้ำอยู่นะคะ เศษคือส่วนที่ระบายสี ส่วนก็คือช่องที่แบ่งให้เท่ากันอยู่ด้านล่างนะคะเศษ คือช่องที่ระบายสีอยู่ด้านบน ส่วนก็คือช่องที่แบ่งให้เท่ากัน เศษส่วนเริ่มจำนะคะเศษส่วน ในแต่ละข้อแบ่งเป็นกี่ส่วนในแต่ละข้อแบ่งเป็นกี่ส่วนดูตัวส่วนเป็นหลัก ในแต่ละข้อ แบ่งเป็นกี่ส่วนดูตัวส่วนเป็นหลักในที่นี้อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ดูนะคะเศษสองส่วนห้าเศษสองส่วนห้า เศษสองส่วนห้าเศษสองส่วนห้า ตัวส่วนคือห้าเพราะฉะนั้นถ้ามาวาดรูปนะคะต้องแบ่งช่องให้เท่ากันนักเรียน ห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ teacher ใช้ช่องช่องละหนึ่งเซนเนาะ นะคะรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจะง่ายที่สุดถ้าเป็นวงกลมมันจะทำยากเนาะ teacher เลยทำเป็นสี่เหลี่ยมให้ตัวส่วนคือห้าเพราะนั้นแบ่งเป็นห้าช่องช่องละหนึ่งเซนหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมคะได้และห้าส่วน ต่อไปเศษเท่าไหร่เศษสอง เศษเท่าไหร่คะเศษสองแสดงว่า ในเศษสองส่วนห้านักเรียนต้อง แรงเงาไปทั้งหมดกี่ช่อง สองช่องเห็นไหมคะ แรงเงาไปนะคะไปแรงเงาทำเองเนาะเดี๋ยวไปลองทำเอง ทำเองสอง สองในห้าช่องก็แทนด้วยเศษสองส่วนห้าเวลาอ่านก็อ่านเป็นเศษสองส่วนห้า นะคะต่อไปข้อที่สอง เศษสามส่วนแปดอ่านพร้อม teacher เศษสามส่วนแปด ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนแปดเอาละ teacher ก็จะมาแบ่งทั้งหมดเป็นแปดช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่อง อ้าว แบ่งละ แปดส่วนแปดช่องต่อไปเศษเท่าไหร่เศษสามแสดงว่ารูปนี้แรงเงาไปเท่าไหร่คะแรงเงาไปสามช่องนักเรียนจะระบาย แรงเงาช่องไหนก็ได้ให้ครบเป็นสามช่องเนาะให้มันสวยงามอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่หรือจะติดกันทั้งสามช่องก็ได้เห็นไหมคะ เศษสามส่วนเท่าไหร่คะ เศษสามส่วนแปด ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม ข้อที่สามเศษเจ็ดส่วนสิบ ถ้าเศษเจ็ดส่วนสิบนักเรียนลอง ลองดูซิตอบ teacher สิ ส่วนสิบแสดงว่านักเรียนต้องไปแบ่งรูปนี้ทั้งหมดกี่ช่องคะ ไปทำเองเนาะ ไปใช้บรรทัดวาดเองสวยๆนะแบ่งเป็นกี่ช่องคะ แบ่งเป็นกี่ช่องคะแบ่งเป็นสิบช่องเนาะ เนาะไปวัดช่องละเซนละเซนละเซนนะทำเองเนาะ นะคะช่องละเซนนะวัดเองเนาะ แล้วก็แรงเงาไปเท่าไหร่ เจ็ดช่อง ถ้ามีเวลานะคะถ้านักเรียนจะทดลองดูมีเวลาส่วนข้อที่สี่กับข้อที่ห้า ให้นักเรียนคิดโจทย์เอง ให้นักเรียนคิดโจทย์เองนะคะแต่มีข้อแม้ว่าตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วนเห็นไหมคะ ทุกข้อเลย ตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วน นักเรียนไม่ต้องไม่ต้องเอาตัวส่วนเยอะนะคะ เอ่อส่วนได้ไม่เกินสิบ เพราะว่าถ้ามันหลายๆช่องนักเรียนจะแบ่งช่องเล็กเกินไปมันก็จะมองไม่เห็นนะเนาะ เอาโอเคลองไปทำดูนะคะลองคิดเองสี่กับห้าคิดโจทย์เองนะคะมีข้อแม้ว่าตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน อ่าเข้าใจไหมคะสรุป เศษส่วนก็คือจำนวนที่ไม่เต็มหนึ่ง นะคะเศษส่วนมีทั้งหมดสาม ชนิดคือ หนึ่งเศษส่วนแท้ สองเศษเกินและสามเศษส่วนจำนวนคละนักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ เรียนมาดูแบบฝึกฝึกในเรื่องเศษส่วนตรงนี้นะคะ teacher จะให้เรื่อง การวาดรูประบายสีฝึกวาดรูประบายสีเรื่องเศษ และส่วน ยังย้ำอยู่นะคะ เศษคือส่วนที่ระบายสี ส่วนก็คือช่องที่แบ่งให้เท่ากันอยู่ด้านล่างนะคะเศษ คือช่องที่ระบายสีอยู่ด้านบน ส่วนก็คือช่องที่แบ่งให้เท่ากัน เศษส่วนเริ่มจำนะคะเศษส่วน ในแต่ละข้อแบ่งเป็นกี่ส่วนในแต่ละข้อแบ่งเป็นกี่ส่วนดูตัวส่วนเป็นหลัก ในแต่ละข้อ แบ่งเป็นกี่ส่วนดูตัวส่วนเป็นหลักในที่นี้อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ดูนะคะเศษสองส่วนห้าเศษสองส่วนห้า เศษสองส่วนห้าเศษสองส่วนห้า ตัวส่วนคือห้าเพราะฉะนั้นถ้ามาวาดรูปนะคะต้องแบ่งช่องให้เท่ากันนักเรียน ห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ teacher ใช้ช่องช่องละหนึ่งเซนเนาะ นะคะรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจะง่ายที่สุดถ้าเป็นวงกลมมันจะทำยากเนาะ teacher เลยทำเป็นสี่เหลี่ยมให้ตัวส่วนคือห้าเพราะนั้นแบ่งเป็นห้าช่องช่องละหนึ่งเซนหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมคะได้และห้าส่วน ต่อไปเศษเท่าไหร่เศษสอง เศษเท่าไหร่คะเศษสองแสดงว่า ในเศษสองส่วนห้านักเรียนต้อง แรงเงาไปทั้งหมดกี่ช่อง สองช่องเห็นไหมคะ แรงเงาไปนะคะไปแรงเงาทำเองเนาะเดี๋ยวไปลองทำเอง ทำเองสอง สองในห้าช่องก็แทนด้วยเศษสองส่วนห้าเวลาอ่านก็อ่านเป็นเศษสองส่วนห้า นะคะต่อไปข้อที่สอง เศษสามส่วนแปดอ่านพร้อม teacher เศษสามส่วนแปด ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนแปดเอาละ teacher ก็จะมาแบ่งทั้งหมดเป็นแปดช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่อง อ้าว แบ่งละ แปดส่วนแปดช่องต่อไปเศษเท่าไหร่เศษสามแสดงว่ารูปนี้แรงเงาไปเท่าไหร่คะแรงเงาไปสามช่องนักเรียนจะระบายแรงเงาช่องไหนก็ได้ให้ครบเป็นสามช่องเนาะให้มันสวยงามอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่หรือจะติดกันทั้งสามช่องก็ได้เห็นไหมคะ เศษสามส่วนเท่าไหร่คะ เศษสามส่วนแปด ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม ข้อที่สามเศษเจ็ดส่วนสิบ ถ้าเศษเจ็ดส่วนสิบนักเรียนลอง ลองดูสิตอบ teacher สิ ส่วนสิบแสดงว่านักเรียนต้องไปแบ่งรูปนี้ทั้งหมดกี่ช่องคะ ไปทำเองเนาะ ไปใช้บรรทัดวาดเองสวยๆนะแบ่งไปกี่ช่องคะ แบ่งเป็นกี่ช่องคะแบ่งเป็นสิบช่องเนาะ เนาะไปวัดช่องละเซนละเซนละเซนนะทำเองเนาะ นะคะช่องละเซนนะวัดเองเนาะ แล้วก็แรงเงาไปเท่าไหร่ เจ็ดช่อง อ่าถ้ามีเวลานะคะถ้านักเรียนจะทดลองดูมีเวลาส่วนข้อที่สี่กับข้อที่ห้า ให้นักเรียนคิดโจทย์เอง ให้นักเรียนคิดโจทย์เองนะคะแต่มีข้อแม้ว่าตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วนเห็นไหมคะ ทุกข้อเลย ตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วน นักเรียนไม่ต้องไม่ต้องเอาตัวส่วนเยอะนะคะ เอ่อส่วนเนี่ยไม่เกินสิบ เพราะว่าถ้ามันหลายๆช่องนักเรียนจะแบ่งช่องเล็กเกินไปมันก็จะมองไม่เห็นนะเนาะ เอาโอเคลองไปทำดูนะคะลองคิดเองสี่กับห้าคิดโจทย์เองนะคะมีข้อแม้ว่าตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน อ่าเข้าใจไหมคะสรุป เศษส่วนก็คือจำนวนที่ไม่เต็มหนึ่ง นะคะเศษส่วนมีทั้งหมดสาม ชนิดคือ หนึ่งเศษส่วนแท้ สองเศษเกินและสามเศษส่วนจำนวนคละนักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ